ที่มีเตาผิงนะคะว่าปีหนึ่งเราใช้เท่าไหร่กี่ยุ้งนะคะ ยุ้งสองยุ้งก็ว่ากันไปนะคะ บ้านแอนก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ ปกติแล้วจะจะใช้รู้ไหมว่าดินมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ น้ำอยู่ในดินเมื่อเกิดอาการหนาวอากาศหนาวนะคะ น้ำก็จะผุดขึ้นมาจากดินนะคะนะอุณหภูมิเริ่มพอดีแล้วนะสำหรับร่างกายเรานะคะ ก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็ปิดชั้นใต้เตานะคะ ไม่ให้อากาศเข้าเนาะแล้วก็จะยูถบไปในบ้านค่ะ จะขนทั้งหมดสามลังนะคะสำหรับเพียงพอสำหรับวันนี้ค่ะหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ ใช้ประมาณสามลังก็ใช้ไม่เยอะทำน้ำมาให้พร้อมหมอนผ้าห่มเสื่อมาให้พร้อมเลยจ้ะกินเสร็จแล้วก็นอนหน้าเตาผิงตรงนี้เลยค่ะ อุ่นๆนะคะ ทุกคนอืมบรรยากาศจะเห็นเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นออกมาเป็นลิ่มๆแบบนี้เลย มหัศจรรย์มากๆ สวยงามค่ะทุกคน อากาศก็หนาวเย็นไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะ คุณตาอยู่ในห้องนะคะ นอนหลับเป็นวันแรกของปีเลยนะ ที่นางพักผ่อนนะคะ ก็คือข้างนอกอากาศหนาวมากทำงานไม่ได้ แล้วทีวีก็ไม่มีแดงไว้เรียบร้อยนะคะ ป้องกันการกระเด็นของน้ำมันจ้านี่ได้ที่แล้วนะคะคอหมูย่างชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ทานคนดูอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะคะ อืม ได้พักผ่อนสักทีนะคะ หลังจากทุกคนจ๋ามาเสร็จแล้วจ้าอาหารของเรานะคะ หมูย่างส้มตำค่ะตำแบบเผ็ดเลยนะคะ กินไม่รีบร้อนจ้ะกินได้ถึงไปในบ้านค่ะ จะขนทั้งหมดสามลังนะคะสำหรับเพียงพอสำหรับวันนี้ค่ะหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ ใช้ประมาณสามลังก็ใช้ไม่เยอะอัปเดตที่แอนเอามาจากข้างนอกนะคะ ถ่ายจากด้านนอก อันนี้คือเป็นดินค่ะทุกคนสบายมาก ไม่ได้สบายมากนะ สบายมากๆกับชีวิตอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะนะคะ หิมะตกไม่หนาวเท่า ไม่มีฝนตกนะคะ ฝนตกก็หนาว หิมะตกก็ว่าหนาวแล้วแต่เป็นเป็นฮีทไฟฟ้านะคะ ปกติเราจะใช้เป็นฮีทไฟฟ้า แต่ว่าแอนชอบอารมณ์แบบนี้แหละทุกคนนั่งเตาผิงแบบนี้แหละชอบนะคะ เรามาเก็บฟืนคุณตาอยู่ในห้องนะคะ นอนหลับเป็นวันแรกของปีเลยนะ ที่นางพักผ่อนนะคะ ก็คือข้างนอกอากาศหนาวมากทำงานไม่ได้ แล้วทีวีก็ไม่มีกลับไปในบ้านค่ะ จะขนทั้งหมดสามลังนะคะสำหรับเพียงพอสำหรับวันนี้ค่ะหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะคะ ใช้ประมาณสามลังก็ใช้ไม่เยอะทำบันเทิงอีกอีกในมุมนึงเลย มันมีความสุขในอีกมุมนึงเลยนะคะ อืมข้าวหลามก็ทำมาแล้วนะคะ มันเผาก็ทำมาแล้วว่าวันนี้อุณหภูมิติดลบหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์ก็คือหนาวทั้งวันเลย อยู่ใน house ฟืนแล้วก็อยู่ ใต้ถุนบ้านแบบนี้เลยค่ะ ก็คือมันเยอะนะคะ เราทำการตัดกิ่งไม้ต่างๆ รอบๆบริเวณบ้านนะคะ แค่ไหนนะคะ บันเทิงทุกเมื่อสำหรับแอนนี่นะคะ บันเทิงจริงๆนะคะ ชีวิตการอยู่บ้านการอยู่เมืองนอกนะ อืม มันช่างมีความสุขค่ะ จะเห็นเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นออกมาเป็นลิ่มๆแบบนี้เลย มหัศจรรย์มากๆ สวยงามค่ะทุกคน อากาศก็หนาวเย็นไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะ เป็นเป็นฮีทไฟฟ้านะคะ ปกติเราจะใช้เป็นฮีทไฟฟ้า แต่ว่าแอนชอบอารมณ์แบบนี้แหละทุกคน นั่งเตาผิงแบบนี้แหละชอบนะคะ เรามาเก็บฟืนว่าวันนี้อุณหภูมิติดลบหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์ ก็คือหนาวทั้งวันเลย รู้ไหมว่าดินมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ น้ำอยู่ในดินเมื่อเกิดอาการหนาว อากาศหนาวนะคะ น้ำก็จะผุดขึ้นมาจากดินนะคะ ที่วุ่นวายกันมานานว่าเมื่อไหร่จะนอนจะมีโมเมนต์หลับกลางวันบ้างไหมนะคะ เออ โมเมนต์นี้ก็มาถึงนะคะ วันนี้นะ อืม ที่วุ่นวายกันมานานว่าเมื่อไหร่จะนอนจะมีโมเมนต์หลับกลางวันบ้างไหมนะคะ เออ โมเมนต์นี้ก็มาถึงนะคะ วันนี้นะ อืม คอหมูย่างแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะทุกคน อืม เมนูเป็นไง ถูกใจใครหลายคนนะคะ ใครดูคลิปนี้ก็คงจะหิวแล้วแหละนะคะ พี่คะทุกคน ไฟฟ้า ไฟฟ้าดับทั้งเมืองนะคะ บ้านเรามีเตาผิงแล้วเราก็เออมีความสุขปานชนี้นะ ชีวิตเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะ ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะคะ แอนนี่ก็ปลอดภัยดี อ่ะ วิชาลูกเสือทุกคน อ่า ลูกชาวนา คือมันดีต่อใจนะคะ ชีวิตแบบนี้ ทนได้นะคะ อยู่ได้สับนะ อุณหภูมิเริ่มพอดีแล้วนะ สำหรับร่างกายเรานะคะ ก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็ปิดชั้นใต้เตานะคะ ไม่ให้อากาศเข้าเนาะ แล้วก็จะอยู่ทนอ่ะ วิชาลูกเสือทุกคน อ่า ลูกชาวนา คือมันดีต่อใจนะคะ ชีวิตแบบนี้ ทนได้นะคะ อยู่ได้สับมากนะคะ เราก็มีมันฝรั่งทุกคน เดี๋ยวเราจะย่างมันฝรั่งนะคะ ห่อใส่ฟอยล์แล้วก็ยัดใส่เตาด้วยจ้า บางครั้งก็ทำข้าวหลามนะกันค่ะ ฟืนเราจะเก็บไว้มีที่สามยุ้งนะคะ ทุกคนจะมีไว้หลายปีแล้วนะคะ เราใช้ไม่หมดเราก็จะย้ายมาไว้ตรงมุมนี้เลยค่ะ นี่แห้งมากทุกคนนะคะ แต่ก็หนาวมากๆ น้ำมาให้พร้อมหมอนผ้าห่มเสื่อมาให้พร้อมเลยจ้ะ กินเสร็จแล้วก็นอนหน้าเตาผิงตรงนี้เลยค่ะ อุ่นๆนะคะ ทุกคน อืม บรรยากาศเดียวนะคะ คุณตาคงไม่ทานนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ่ายสามแล้วนะ ยังไม่ใช่เวลาอาหารเย็นของนางนะคะ นางก็นอนหลับแต่ว่าที่บ้านแอนอยู่ออริกอนค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เหมือนเดิมทุกคนนะ เราจะโดนแค่ปลายปลายหางเท่านั้นนะคะอ่ะวิชาลูกเสือทุกคนอ่าลูกชาวนาคือมันดีต่อใจนะคะ ชีวิตแบบนี้ ทนได้นะคะ อยู่ได้คือแบบว่านะบอกแล้วว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องอากาศจะเป็นหิมะนะ อุณหภูมิเริ่มพอดีแล้วนะสำหรับร่างกายเรานะคะ ก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็ปิดชั้นใต้เตานะคะ ไม่ให้อากาศเข้าเนาะแล้วก็จะอยู่ทนคือแบบว่านะบอกแล้วว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องอากาศจะเป็นหิมะจะเห็นเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นออกมาเป็นลิ่มๆแบบนี้เลย มหัศจรรย์มากๆ สวยงามค่ะทุกคนอากาศก็หนาวเย็นไฟฟ้าก็ไม่มีนะคะ คลิปนี้ยาวพอสมควรนะคะ เพื่อนๆจ๋าอยากจะเล่าโมเมนต์ทริปหนึ่งวันในอากาศหนาวๆที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีอินเทอร์เน็ตดูอะไรเลยนะคะนะกดไปเพื่อนๆชมแล้วนะน้ำพริกกากหมูนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะ ดีเลยค่ะ นี่ ทานส้มตำนั่งผิงไฟนะคะ เออเป็นเป็นฮีทไฟฟ้านะคะ ปกติเราจะใช้เป็นฮีทไฟฟ้า แต่ว่าแอนชอบอารมณ์แบบนี้แหละทุกคนนั่งเตาผิงแบบนี้แหละชอบนะคะ เรามาเก็บฟืนทุกคนจ๋ามาเสร็จแล้วจ้าอาหารของเรานะคะ หมูย่างส้มตำค่ะตำแบบเผ็ดเลยนะคะ กินไม่รีบร้อนจ้ะกินได้ทีค่ะทุกคนไฟฟ้าไฟฟ้าดับทั้งเมืองนะคะ บ้านเรามีเตาผิงแล้วเราก็ที่มีเตาผิงนะคะว่าปีหนึ่งเราใช้เท่าไหร่กี่ยุ้งนะคะ ยุ้งสองยุ้งก็ว่ากันไปนะคะ บ้านแอนก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ ปกติแล้วจะจะใช้ค่ะบ้านเราก็มีฟืนจ้าจะมีเศษไม้เก่าๆที่เหลืออยู่ในยุ้งฉางบ้างน้ำมาให้พร้อมหมอนผ้าห่มเสื่อมาให้พร้อมเลยจ้ะกินเสร็จแล้วก็นอนหน้าเตาผิงตรงนี้เลยค่ะ อุ่นๆนะคะ ทุกคน อืมบรรยากาศการไฟฟ้าดับทั้งเมืองเลยค่ะ ไฟฟ้าดับทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่ก็เป็นภาพอากาศดี ไม่มีฝนตกแต่กรมอุตุบอกว่าอากาศหนาว อันนี้แหละน่ากลัวทุกคนน่ากลัวนะคะนะ จุดเตาผิงก่อนอัปเดตที่แอนเอามาจากข้างนอกนะคะ ถ่ายจากด้านนอก อันนี้คือเป็นดินค่ะทุกคนดีค่ะทุกคนไฟฟ้าไฟฟ้าดับทั้งเมืองนะคะ บ้านเรามีเตาผิงแล้วเราก็เดียวนะคะ คุณตาคงไม่ทานนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ่ายสามแล้วนะ ยังไม่ใช่เวลาอาหารเย็นของนางนะคะ นางก็นอนหลับดูอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีนะคะ อืม ได้พักผ่อนสักทีนะคะ หลังจากน้ำมาให้พร้อมหมอนผ้าห่มเสื่อมาให้พร้อมเลยจ้ะ กินเสร็จแล้วก็นอนหน้าเตาผิงตรงนี้เลยค่ะ อุ่นๆนะคะ ทุกคน อืม บรรยากาศการไฟฟ้าดับทั้งเมืองเลยค่ะ ไฟฟ้าดับทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่ก็เป็นภาพแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีจ้า เราก็อยู่กันแบบนี้นะคะ โชคดีที่บ้านเรามีเตาผิงนะคะ เราก็จะจุดเตาผิงก่อนเลยจ้า วันนี้จะเป็นคนนะ อ่าแล้วแต่ความหนาวเนาะ ถ้ารู้สึกหนาวก็จะใส่ไป สามสี่ ดุ้นเลยค่ะ ในเตาผิงนะคะ ถ้าเกิดว่าเออเริ่มร้อนแล้วแดงไว้เรียบร้อยนะคะ ป้องกัน การกระเด็นของน้ำมันจ้า นี่ได้ที่แล้วนะคะ คอหมูย่างชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ทานคนที่ไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แอนคิดว่าน่าจะหนาวน่าดูเพราะนะอุณหภูมิเริ่มพอดีแล้วนะสำหรับร่างกายเรานะคะ ก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็ปิดชั้นใต้เตานะคะ ไม่ให้อากาศเข้าเนาะ แล้วก็จะอยู่ทมะแค่ไหนนะคะ บันเทิงทุกเมื่อสำหรับแอนนี่นะคะ บันเทิงจริงๆนะคะ ชีวิตการอยู่บ้านการอยู่เมืองนอกนะ อืม มันช่างมีความสุข ก็อัปเดตให้ชมกันค่ะ อัปเดตให้ฟังกันนะคะ ช่วงอากาศหนาวๆ การไฟฟ้าดับทั้งเมืองเลยค่ะ ไฟฟ้าดับทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่ก็เป็นภาพอับไปในบ้านค่ะ จะขนทั้งหมดสามลังนะคะ สำหรับเพียงพอสำหรับวันนี้ค่ะ